คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณอ้ำ คุณอ้ำเขาแทนตัวเองว่าอ้ำอากาเซ่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านตรงนี้ก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนะคะเป็น
อ่า
The Ghoster และอากาเซ่ค่ะ
เอาเป็นอากาเซ่ด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแบมแบม
อยากเล่าเรื่องนี้ให้ให้ตาหนูแบมแบมฟัง
เออ
ทีมหม่ามีค่ะ
เออทีมแบบนี้
เลยส่งเรื่องอาเลยส่งเรื่องเข้ามาให้ฟัง
นี่เชื่อเลยว่าแบมแบมฟัง
ครับผม
อ่าแต่เขาจะฟังย้อนหลังนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไทยหรือว่าอยู่อยู่เกาหลีถ้าอยู่ไทยเขาจะไม่ฟัง
ครับ
เขาจะฟังตอนที่เขาอยู่เกาหลีแต่เขาจะฟังรายการผีที่เกาหลีเพราะคิดว่าผีที่เกาหลีจะ
ครับ ครับ ข้ามมานี่มาได้
บินมาหลอกที่เมืองไทยไม่ได้
ครับ
นั่นคือแบมแบม
<laughs> ทั้งทั้งที่เรื่องผีก็มีนะบนเครื่องบินนะครับแบมแบม
ครับ จะไปบอกน้องไปบอกน้องเดี๋ยวน้องกลัวเดี๋ยวน้องกลัวผีบนเครื่องบินน้องอาจจะยังไม่เคยฟังผีบนเครื่องบิน
ครับ
ครับ
โอ้ตื่นเต้นนะครับเนี่ยต้องสุดยอดอันนี้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้
อ่า
dialogue ค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่างนี้ก็เลยแบบต้องพยายามขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันครับ
อ่า อาเชิญ
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณอ้ำคุณอ้ำจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสมัย สิบเจ็ด ปีก่อนครับ โดยอาชีพของคุณอ้ำเนี่ยตอนนั้นนะเขาเป็นเหมือนหัวหน้าเซลล์ ก็จะมีการลงพื้นที่ในต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อย โดยพื้นที่ที่เขาดูแลเนี่ยก็จะเป็นพวกโซนภาคเหนือภาคกลางอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่เขาจะต้อง ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจ
ครับ
ก็จะลงไปพร้อมกับทีมครับ ลูกทีมสองคน ก็ขับรถกันไปพอถึงที่หมายเนี่ย ทุกคนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของที่พัก เพราะว่า เจ้าสองคนนั้นอ่ะเขาให้เพื่อนของเขาที่อยู่อีกทีมนึง
อืม
จองที่พักเอาไว้ให้แล้ว
อืม
ซึ่งตัวคุณอ้ำเองก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไป walk in เอาที่นั่นก็ได้ไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม
หลังจากที่กำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่เนี่ยเขาก็จะแยกกันไป คุณอ้ำก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่ที่เป็นเซลล์อีกทีมหนึ่ง เขาก็มาพูดคุยทักทายกันครับ
อืม
ก่อนที่รุ่นพี่เขาก็จะเหมือนกับว่าออกอุบายเตือนว่า เฮ้ยช่วงเนี้ย ทีมเซลล์หลายๆบริษัท มันลงมาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ระวังเรื่องของที่พักเอาไว้ด้วยว่ามันจะไม่พอ เพราะว่าโรงแรมเซลล์เนี่ย ที่เนี่ยมันมีน้อย
อืม
ในจังหวัดนี้มันเป็นแค่จังหวัดเล็กๆครับ คือไม่ค่อยมีโรงแรมเซลล์เท่าไหร่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม ครับ
ก็ให้ให้ระวังเรื่องโรงแรมเต็ม หรือเอาอย่างนี้ไหม พี่แนะนำให้ไปข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งไปพักอีกจังหวัดหนึ่งไหม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดจะมาทำงานก็ค่อยขับรถกลับมา
ครับ
ซึ่งคุณอ้ำมองว่า มันเป็นการเสียเวลาครับ ต้องใช้เวลาถึงประมาณสองชั่วโมง
อืม
ก็เลยปฏิเสธไป เพราะว่าตัวเองมั่นใจอยู่แล้ว คิดไว้อยู่แล้วว่าจะไป walk in ที่โรงแรมของทีมรุ่นน้อง
ครับ
ที่เขาจองกันไว้อยู่แล้ว หลังจากที่ทำงานเสร็จสรรพเนี่ยนัดกลับมาเจอกันขับรถกลับ พอกำลังจะมาถึงโรงแรมครับ
อืม
คุณอ้ำก็เลยนึกถึงว่า เออ ถ้าเกิดว่า มันไม่มีที่พักเนี่ยจะทำยังไง
อืม
ก็คุยกับรุ่นน้อง รุ่นน้องก็บอก อ๋อพอดีอ่ะหนูจองหนูจองไว้แล้ว เพื่อนหนูจองไว้แล้ว แต่ว่าจองไว้แค่ห้องเดียวสำหรับสองคน
อืม
เดี๋ยวพี่ลองไปดูก่อนแล้วกันเผื่อมันมีว่าง
ครับ
ปรากฏว่าไปถึงครับ อย่างที่คิดครับผม
อืม
มันผิดคาดก็คือเต็ม ทำให้ตัวคุณอ้ำเองเนี่ยก็ได้แค่ขับไปส่งครับ แล้วก็อ่ะไม่เป็นไรก็ให้น้องอ่ะนอนที่นี่ไป แต่ว่าเดี๋ยวตัวเขาเองจะไป
อืม
walk in หาที่อื่นเอา
ครับ
หลังจากที่ขับขับหาเนี่ยครับ ตอนนั้นนะจังหวะก็คือเริ่มจะค่ำมืดแล้ว ฝนก็ตกหนักมาก
อืม
ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเริ่มมีอาการเหนื่อยล้าครับ ไปหาที่ไหนมันก็เต็มไปหมด โรงแรมเต็มทุกโรงแรม ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็ว่าช่วงเนี้ยเซลล์เขาลงมาที่เนี่ยเยอะ
อืม
เลยเต็ม มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นแยกครับ เขาตัดสินใจเลี้ยวซ้ายไป โอ้โหฝนตกหนักมองเห็นระยะมองเห็นแค่ไฟหน้ารถ จังหวะที่ไฟหน้ารถมันสาดไปที่ป้ายป้ายเนี่ยมันเป็นป้ายโรงแรมครับ เป็นชื่อคน
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูโรงแรมที่นี่อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าที่นี่ไม่ work เขาจะยอมขับรถฝ่าฝนข้ามไปอีกจังหวัด เพื่อที่จะไปพักที่อีกจังหวัดครับ
ครับ
ปรากฏว่าขับเข้าไป สิ่งที่เห็นคือก็อย่างที่คิดครับ
อืม
รถจอดเต็มไปหมดเลย
อืม
ทำให้เขาคิดว่า ทำยังไงดีวะเนี่ย
ครับ
โอ้ยฝนก็ตกอ่ะไหนๆก็มาละ ลองเข้าไปที่ reception ดู ที่หน้า front นะครับ ก็เลยจอดรถแล้วก็ฝ่าฝนเข้าไปไปถามครับ
อืม
ไปเจอกับน้องหน้า front เป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งตัวผอมๆเลย เขาก็เข้าไปถามว่าน้องๆที่นี่มียังมีห้องพักเหลือไหมพี่อยากได้ห้องแอร์สักห้อง
อืม อืม
น้องมันก็ยืนยืนแบบเหมือนกับครุ่นคิดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็เช็ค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  จนคุณอ้ำต้องถามย้ำกลับไปอีกรอบหนึ่งว่า น้องสรุปมีไหมถ้าไม่มีอ่ะพี่จะได้ไปหาที่อื่น
อ่า
ไอตัวน้องเขาก็เหมือนกับว่าเออเอออ้ำอึ้งอึ้งครับ ก่อนที่จะพูดว่า เออพี่จะไปไปไหน เพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็ตก
อ่า
แล้วดูพี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเอาอย่างนี้ไหม
อืม
ผมมีห้องนึงเป็นห้องแอร์อย่างที่พี่ต้องการเลย
ครับ
คุณอ้ำเขาก็เลยถามไทยครับว่าเออห้องแอร์น่ะมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่น ก็คือมีอุปกรณ์ครบครันเลยครับ มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วก็เลยถามราคา พอถามราคาไปเนี่ยเซลล์เออไม่ใช่เซลล์ครับน้องที่เป็น reception เนี่ยเขาก็บอกว่าสามร้อยยี่สิบบาทครับพี่
อืม
คุณอ้ำตกใจครับ โอ้แม่เจ้า
ครับ
สามร้อยยี่สิบบาทห้องสะดวกแบบนี้
อืม
work เลย
ครับ
แจ๋วเลยทำเลดีอ่ะโอเค
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ตัวของ reception เขาก็ยื่นกุญแจมาครับพี่อยากจะลอง
อืม
ไปดูห้องหน่อยไหม
อืม
อะไรครับ
เร่งเสียง
<laughs> เดี๋ยวนะ ขออนุญาตครับพับไมค์นิดนึง
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
โอเคไหมครับโอเคขึ้นนะ
อ่าอ่าเร่งเสียงดังๆขึ้นนะอ่าอ่านี่นี่คือเร่งเสียงนะอ่าอ่าอ่าเอาไปดูห้อง
ผมก็คิดว่าบิดอะไร โอเคครับ <laughs> ครับผมก็ เหมือนกับยื่นกุญแจให้ไปดูห้องครับแต่ว่าตัวน้องเองอ่ะไม่ได้ไปด้วย
อืมอืม ครับ
คุณอ้ามเองเขาก็คิดว่าอ๋อก็คือห้องมันอยู่ใกล้ๆเองละมั้งก็เลยถามว่า ห้องอยู่ตรงไหน
อืม
อ๋ออยู่ข้างหลังฟอนนี่เองพี่ชั้นหนึ่งพี่เดินไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
เขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคงไม่มีอะไรหรอกก็แค่ว่าห้องมันใกล้ก็เลยไม่เดินไปส่ง ก็เดินไปเปิดประตู สิ่งแรกที่ ได้สัมผัสครับก็คือเปิดไปปุ๊บโอ้ห้องสะอาดมาก
อืม
กลิ่นหอมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีคนมาพักวะ
เออ
เออหรือว่าเราโชคดี
ครับ
อะไรอย่างนี้เขาก็เลยตัดสินใจเดินออกมากลับมาบอกโอเคพี่เอาห้องนี้แหละ
นี่ ครับ
เดี๋ยวพี่อยู่สักคืนก่อน ก็คืออ่ะนอนไปครับผ่านไปหนึ่งคืนก่อนนอนเนี่ย เวลาที่คุณอ้ำเขาออกไปต่างจังหวัดไปนอนต่างจังหวัดเนี่ยเขาชอบอธิษฐานในใจครับว่า
อืม
เออขอให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นปกปักรักษาให้นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำแบบเนี้ยเป็นประจำครับคือคืนนั้นเขาก็นอนมันผ่านไปได้ด้วยดี
อืม ครับ
ออกไปทำงานเสร็จ กลับมาที่โรงแรม
อืม
บอกกับ น้อง reception ว่าพี่จองเอาห้องเนี้ย อีกสี่คืนเลย
ครับ
นอนยาวไปจนถึงวันศุกร์เลย
เออดีแหละดีแหละ
อ่า ใช่ใช่ห้องมันดีครับแล้วก็ราคาถูกด้วย
เออ เออเออ
ก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเค เซ็นปุ๊บอยู่ที่นี่ต่อ
อ่า
ยาวไปเลยครับไปจนถึงวันศุกร์
ครับ อืม
พอวันศุกร์ ทุกอย่างมันก็ยังปกติดีไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมันดีอะครับ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจ เดินกลับมานั้นนั้นวันศุกร์แล้วนะครับเดินกลับมาบอกกับน้อง reception ว่า เออน้องเดี๋ยวช่วง เสาร์อาทิตย์นี้พี่จะกลับบ้าน
อืม
แต่ว่าพี่ยังอยากได้ห้องนี้อยู่
ครับ
ช่วง เสาร์อาทิตย์หลังจากเสาร์อาทิตย์ก็คือจะจันทร์ถึงศุกร์พี่จองไปเลยห้าวัน
อ่า
น้องเขาก็เลยแบบ อ๋อ เอาเอาอย่างนั้นเหรอครับพี่
อ่า
ดูเขาดีใจแปลกๆนะแต่ก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร
อ่า ครับ
ก็คืออ่ะโอเคห้าวันนะพี่ต้องจ่ายมัดจำอะไรไหม น้องเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องหรอกพี่ห้องนี้ไม่มีคนจองหรอกเขาก็เอ๊ะ
อ่า
ไม่มีคนจองหมายความว่าไง
เออ
ก็เลยถามว่ามันมันหมายความว่าไงน้องไม่มีคนจองอ๋อไม่ใช่ครับพี่ผมหมายถึงว่ายังไม่มีคนมาจองหรอกไม่มีอะไร
อ๋อพูดไม่หมด
อ่าเขาพูดไม่หมด
เออ
ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมบุ๊กไว้ให้พี่เลยให้พี่คนเดียวเลยห้องนี้
ครับ
หลังจากที่คุณอ้ำกลับบ้านทีนี้กลับมาวันจันทร์ครับ
อืม
มาพร้อมจะมาเข้าอยู่เอาพวกมาเลยครับทีนี้เอารุ่นน้องเอาอะไรมาที่เป็นเซลล์ครับ
อ่า อ่า
เอามาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันราคาถูก
พี่มาเช็คแล้ว
ใช่
ไม่มีผี
ไม่มีผี
น้องๆมาพักกันเลย
อ่าครับผม
เออ
แล้วก็ด้วยความที่แบบถ้าเปิดมาอยู่ด้วยกันมันก็คึกคืนนะครับ
อ่า
แต่ว่าห้องที่ว่างเนี่ยที่มามันอยู่คนละฝั่งกัน
อ่า
คุณอ้ำก็ยังคงนอนคนเดียวอยู่ในห้องตรงนี้ในฝั่งนี้
อืม อืม
ก็คือในตอนกลางคืนครับ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ตอนที่กำลังจะเคลิ้มหลับมันมีเสียง โทรศัพท์ในห้องดังขึ้น ในโทรศัพท์ในห้องเนี้ย มันไม่เคยดังมาก่อนเลยครับ
อืม
มันเป็นโทรศัพท์แบบรุ่นเก่าอะที่ว่ามันดังแล้วมันดังกริ๊งแบบ
เออ
ลั่นๆเลยอะ
เออ
เขาก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นมารับโทรศัพท์ เสียงในโทรศัพท์เป็นเสียงอู้อู้อีอีกุกกุกกักกักไม่มีอะไรครับ
อ่า อ่า
เขาก็เลยเข้าใจว่า น่าจะเป็นไอ้พวกเด็กพวกนั้นอ่ะมันแกล้งเราหรือเปล่า
อ่าที่พามานอนด้วยนะ
อ่าประมาณนั้นก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็ยังเอาโทรศัพท์เนี่ยมาแชทถามว่าหลับสบายดีไหมช่วงนั้นจะเป็นอ่าใช้เขาใช้บีบีมั้งครับอ่าที่คุยกันทุกคนก็เหมือนกับไม่ได้ตอบอะไรครับก็น่าจะหลับกันไปแล้วแหละ
อ่า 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 ครับ
ไม่มีอะไรหรอก เรื่องราวมันผ่านไปครับ จนมันมาถึงวันนี้แหละครับ
อืม
วันพฤหัส
ครับ
เริ่มเลยก็คือ มันมันเกิดมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งครับ เหมือนกับแชทมาบอกว่าเฮ้ยอ้ำเดี๋ยวพอดีอ่ะจะต้องไปจังหวัดนี้นะ
อืม
มันผ่านจังหวัดที่อ้ำอยู่
ครับ
ถ้าพี่ขับรถไม่ไหวพี่ขอแวะเข้าไปนอนก่อนได้ไหมไปพักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณอ้ำก็ประมาณว่าอ๋อได้เลยพี่ไม่มีปัญหาพี่จะมาช่วงกี่โมง
อืม อืม
อ่ารุ่นพี่เขาก็บอกว่า นั่นแหละประมาณสักสองสามทุ่มอ่ะถ้าฉันไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโทรหาแกละกัน
อืม
ก็วางสายกันไปครับ หลังจากที่เขากำลังนอนเล่นอยู่อ่ะคุณอ้ำเวลาที่เขาจะนอนในห้องครับเขาจะปิดไฟไม่หมด
ครับ
จะเปิดไว้แค่ไฟห้องน้ำ กับเปิดทีวีเสียงเบาๆ
อืม
คลอคลอเอาไว้ ระหว่างที่เขานอนรอรุ่นพี่ที่จะโทรมาครับมันก็เริ่มเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วก็เริ่มดึกละ
อืม
จนสองทุ่มกว่าเขาก็รู้สึกว่าอืมคงไม่มาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
กำลังจะเคลิ้มหลับแต่ในจังหวะที่เคลิ้มหลับครับ อยู่ดีๆเขาก็คิด อวยพรเออไม่ใช่อวยพรครับคิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรขอพรนะครับเหมือนที่เคยมาปกติอ่ะก็คือคิดประมาณว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองอะไรแบบเนี้ย
อ่า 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 อ่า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 
แต่ในวันนั้นนะเขาเหมือนพูดไม่เหมือนเดิมอะครับเขาพูดประมาณว่า
อ่า
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่มาแบบว่าทำให้นอนหลับฝันดีในทุกๆคืน
อืมอืม
อ่าประมาณนี้ครับแล้วเขาก็เคลิ้มหลับไป
อืม ไม่ขอว่าคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี
ครับ
คือขอขอบคุณก่อนหน้านั้น
ครับผม
ที่ทำให้นอนหลับฝันดีมา
ครับผม
แต่คืนนี้ไม่ได้ขอนะ
ไม่ได้ขอ
นั่นแล้ว
ก็เลยนอนหลับไป
ครับ
จนตอนกลางดึกครับเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อ่า
เพราะว่าอากาศในห้องเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ร้อนมากๆเลยทั้งๆที่แอร์ก็ยังเปิดอยู่
อืม
เขาลืมตาขึ้นมาครับตอนนั้นเขานอนอยู่ในลักษณะที่หันหน้าเข้ากำแพง
ครับ
คือเตียงของเขาก็จะว่างอยู่อีกข้างหนึ่งนั่นแหละครับผมลืมบอกไปหันหน้าเข้ากำแพง แล้วเขาก็หันกลับมาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ นอนอยู่คือลักษณะที่เห็นเนี่ยเขามองไม่เห็นหน้านะ
อืม
มันจะเห็นเป็นจากแสงของห้องน้ำอ่ะที่เป็นส่องมา
ครับ
มันเลยดูเป็นแบบเป็นซิลูเอตหน่อยๆ
ครับ
แต่ลักษณะที่รูปร่างที่นอนอ่ะคือเหมือนกับนอนเอามือหนุนหนุน หนุนกับหน้าของตัวเอง
อ่า
เหมือนคนจะนอนคุยด้วยอะครับ
อ่า
คุณอ้ำเขาก็เลยว่าเอ้ามามาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
เออเข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
ครับ
จนแบบประมาณว่าก็คงไม่คิดอะไรเขาคงคิดว่าเป็นรุ่นพี่
ครับ
คนนั้นแหละเข้ามา
ครับ
ก็เลยหันหันหลังให้เหมือนเดิมครับแล้วก็นอนคิด
อืม
คิดไปคิดมาเอ๊ะเรายังไม่ได้บอกโรงแรมมันเลยนี่หว่า
อืม
มาไงวะ
เออ
แล้วเข้ามาตอนไหนวะ
อา
ก็เลยแบบเอาละเริ่มเริ่มสันหลังเริ่มเย็นวาบละ
อา
ก็เลยรู้สึกว่าอืมทำยังไงดีแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเขาเสียงทุกอย่างมันเงียบไปหมดจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองครับ
อา ครับ
แล้วเขาก็เลยลองกลั้นหายใจดูมันก็มีเสียงหายใจอีกอีกคนหนึ่งครับอยู่ด้านหลังเขาเหมือนมาหายใจรดต้นคอเขาอะ
อืม ครับ
ในตอนนั้นครับสิ่งที่เขาทำได้ก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดไล่แชทบีบีดูครับก็ไอ้ที่เขาเคยคุยกับรุ่นพี่เขาอะมันก็คือจบแค่ตอนเย็นนะครับเขาก็ไม่ได้ทักอะไรมาอีกนั่นหมายความว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ
อืม อา อา
เขาเลยแบบทำยังไงดีวะเนี่ยตัดสินใจลุกขึ้นแบบลุกแบบตะแคงอะครับไม่โดยที่ไม่หันหลังไปดูอะ
ครับ
คือลุกแบบตัวแข็งๆอะครับแล้วก็ไปเปิดทีวีให้เสียงดังๆแล้วมันก็เป็นเพลงขึ้นมาเขาก็แบบ
อืม
ทำเป็นเมินใส่ผีไปเลยครับเขารู้แล้วว่านั่นคือผี
อืม อืม
เมินไปเลยก็คือแบบร้องเพลงใส่ไปเลยอะ
อา
ฉันไม่เห็นเธอนะฉันไม่เห็นเธอนะประมาณนี้ครับ
อืม
จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหันกลับไปมองเออหายไปแล้ว
อา
ทีนี้แหละทำยังไงดีฉันอยู่ไม่ได้แล้วเวลาตอนนั้นลืมบอกไปครับว่าตีสามกว่า
ครับ
เลยไปตัดสินใจหยิบผ้าเช็ดตัวเข้าไปอาบน้ำอาบท่าเลยเก็บกระเป๋าออกมาออกกะว่าจะออกไปที่หน้าฟอนต์แหละเพราะว่าตรงหน้าฟอนต์อย่างน้อยๆก็มีคนก็เลยเดินออกมาปรากฏว่าหน้าฟอนต์มืดสนิทเลย
อืม อืม
มีไฟแบบน้อยๆอยู่ดวงเดียว
ครับ
เลยตัดสินใจเดินไปดูซิว่ามีคนไหม
อืม
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีคน
เจ้าหน้าที่ไม่มีเลย
ไม่มีใครอยู่เลย
เออ
ทำยังไงดีวะเนี่ยจะย้อนกลับไปอยู่ที่ห้องก็กลัวว่าจะไปเปิดไปแล้วไปเจออะไรก็ไม่เอาดีกว่าเอาอย่างนี้ละกันจะไปนั่งอยู่ตรงโซฟาหน้าฟอนต์นั่นแหละแต่จังหวะที่เขาเดินไปเขาก็ชะเง้อไปมองครับอ๋อน่าจะนอนอยู่เพราะว่าเห็นเป็นคนน่ะนอนขดอยู่ใต้ใต้โต๊ะ
อา อืม อา
แล้วก็เอาผ้าห่มสีขาวมาคลุมเอาไว้
ครับ
เขาก็เข้าใจว่าอืมก็คงนอนอยู่ตรงนี้แหละเขาก็ไปนั่งหันหลังให้กับทางเข้าที่เป็นกระจกอะครับ
อืม
เพราะว่าไม่กล้าที่จะหันหน้าออกไปเพราะกลัวเห็นผีอีกก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยจนเวลาผ่านไปถึงประมาณตีห้า
อืม
อยู่ดีๆเขาได้ยินเสียงกรีดลั่นเลยครับเป็นเสียงของผู้หญิงกรีดเหมือนแบบผีหลอกผีหลอกแบบเนี้ย
อืม อืม
เขาหันไปครับเป็นแม่บ้านเป็นป้าแม่บ้านเขาแบบแบบกรีดเอามือปัดป้องว่าผีหลอกผีหลอก
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าผีไหนป้าใจเย็นๆใจเย็นๆป้าเขาก็ถามว่าอันนี้ผีหรือคน
อืม
เขาก็เลยบอกคนค่ะคนหลังจากนั้นน่ะป้าเขาก็ดูแบบเหมือนกับอึ้งๆแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรต่อครับเดินไปหยิบถุงแกงที่หล่นแล้วก็รีบจ้ำหายเข้าไปใน ตัวอาคาร
อืม
จนในตอนนั้นกำลังแบบช่วงนั้นก็เกือบเกือบเช้าแล้วล่ะครับ
ครับ
เจ้าพนักงานที่เคยรับเขาอ่ะก็เลยเดินเดินมาจากข้างนอก
อืม
ก็อยู่ดีๆก็พูดประมาณว่าเอ้าพี่โหตื่นเช้าจังเลย มาทำอะไรเหรอ
ครับ
เขาก็บอกว่าคุณอ้ำเขาก็บอกว่าอ๋อฉันต้องการจะเช็คเอาท์แล้ว
อืม
เออจัดการเซ็นเอกสารทำเอกสารให้ฉันหน่อย อ่าตัวเจ้าตัวพนักงานนะครับเขาก็บอกว่าเอ้าพี่ทำไมทำไมถึงรีบเช็คเอาท์ออก
อืม
เขาเขาก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะครับไม่จะถามดีไหมว่ามันมันมันมีอะไรในห้องนี้
อืม
ในระหว่างที่เจ้าพนักงานเขากำลังทำเอกสารให้อยู่ครับ ช่วงนั้นอ่ะมันเช้าละ
ครับ
ความกล้ามา คุณอ้ำก็เลยตัดสินใจครับถามไป
เออ
น้องพี่ถามจริง
เออ
ห้องที่พี่อยู่เนี่ย มันมีอะไรไหม
ครับ
ไอ้ไอ้น้องคนเนี้ยก็เงยหน้าขึ้นมาครับ แต่สีหน้าเรียบเฉยไม่ได้ตกใจอะไรแล้วถามขึ้นมาเอ้าพี่เจอเขาด้วยเหรอ
อืม
คุณอ้ำก็เลยถามประมาณว่าน้องเจอใคร เอ้า ทำไมพี่พี่เจอพี่ผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอ
ครับ
ทำไมทำไมมันเป็นยังไงพี่ คุณอ้ำก็เล่าให้ฟังว่าเขาเจอยังไง
ครับ
โดยที่เจ้าตัวพนักงานอ่ะเขาก็พยายามพูดประมาณว่า ผมอ่ะเข้าใจว่าพี่อ่ะไม่เจออะไร
อืม
แล้วก็ผมก็ยังเข้าใจว่าแบบว่าพอพี่ไม่ได้เจออะไรอ่ะผมก็คิดว่าเขาไปผุดไปเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ไม่ได้คิด ไปถึงเรื่องอื่นเลยไม่ได้คิดว่าจะเอาพี่อ่ะมานอนเพื่อที่จะให้เจอผีหรือว่าอะไรคุณอ้ำก็เลยบอกว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
อืม
ตัวพนักงานเขาก็เลยเริ่มเล่าให้ฟัง ว่าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี้ย ห้องห้องเนี้ยมันมีผู้หญิงกับผู้ชายเข้ามาพัก
อืม
แล้วขาออกมีแค่ผู้ชายอะครับที่ออกไป
ครับ อ่า
แต่ว่า คนในในตึกอะก็เข้าใจว่าผู้หญิงน่าจะออกไปก่อนแล้วคงไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
เวลาผ่านไปสามวันครับหลังจากที่แม่บ้านเขาก็เข้าไปทำความสะอาดทุกวันนะครับแม่บ้านเขาก็บอกว่าเขาเริ่มได้กลิ่นเหม็น
อืม
ไม่รู้ว่ากลิ่นนี้มันมาจากไหนมันเหม็นขึ้นทุกวันทุกวันจนวันที่สามมันเริ่มมีน้ำเหลืองนะครับ
ครับ
ออกมาจากเตียง
อ่า
ซึ่งเตียงอ่ะมันเป็นเตียงไม้ที่เป็นขอบชิดนะครับ
อืม
แล้วก็มีที่นอน เพราะไอ้น้ำเหลืองมันออกมาจากเตียงเขาก็เลยให้คนมาเปิดดูปรากฏว่าเจอศพของผู้หญิงคนนี้
ครับ
ถูกฆ่า
อ่า
อยู่ใต้เตียงแล้วก็เอาเตียงปิดเอาไว้
อ่า อ่า
ก็คือหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีใครอ่ะ มาพักห้องนี้ได้เลยครับเพราะว่าโดนหลอกหมดเลย
อืม ครับ
ก็ก็ ตัวพนักงานเองเขาก็เลยงงว่าทำไมพี่ผู้หญิงคนนี้ไม่โดนหลอก ในตอนแรก
อืม
ครับก็คือหลังจากนั้นอ่ะพอโดนหลอกมา ก็ไม่มีใครที่จะเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นเลยแล้วห้องมันก็สกปรกมาก
อืม
ผีอ่ะตัวผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกับไปเข้าฝัน พวกพนักงานแม่บ้านให้มาทำความสะอาดให้หน่อย
อ่า
แล้วจะอยู่เงียบๆจะไม่ออกมาหลอกหลอนใคร
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ถือเคล็ดกันว่าห้องเนี้ยจะต้องสะอาดตลอด
อื
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมห้องนี้มันสะอาด
ม
คุณอ้ำเข้าไปแล้วมันดูหอมมันดูสะอาดดูไม่มีอะไร
อืม อ่า อ่า
หลังจากที่น้องพนักงานเล่าให้ฟังครับคุณอ้ำเขาก็เลยแบบว่า เออฉัน เป็นผู้โชคดีหรือว่าฉันเป็นผู้โชคร้ายกันแน่
อืม
เออตัวพนักงานเขาบอกไหนๆเขาออกมาให้พี่เห็นแล้วอ่ะพี่ก็ไปทำบุญให้เขาหน่อยแล้วกัน
เออ
คุณอ้ำก็เลยคิดว่าโอ้นี่มาหลอกฉันแล้วฉันต้องทำบุญให้เหรอ อะไรแบบ
ไหนๆก็ออกมาให้เห็นแล้ว เหมือนกับไปในป่าแล้ว มองหาเสือดาวยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs> ครับผม
เออ
ก็คือประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าตัวคุณอ้ำก็เลยแบบว่าอ่ะเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ฉันทำบุญให้อ่ะ
เออ
ก็ขอฉันถูกลอตเตอรี่สักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะจัดการให้
อ่าอ่า อ่า
ก็หลังจากที่ออกมาจากที่นั่นครับ คุณอ้ำก็ซื้อลอตเตอรี่ ก็ตามคาดครับถูกลอตเตอรี่
อืม
ก็เลยจัดการทำบุญถวายสังฆทานให้ตามสัญญา
ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยไปพักที่โรงแรมโรงแรมนั้นอีกเลยก็เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับ
อ่า อยู่มาได้ตั้งหลายคืน
ใช่ครับ
แค่ลืมขอคืนสุดท้าย
ใช่ครับ
โดนเลย
โดนเลย
แสดงว่าก่อนหน้านั้นคือที่เขาอธิษฐานขอไว้อ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วงมาช่วยก็ คือจริงๆจะมาแหละ
ครับ
แต่โดนโดน
โดนกันไว้หรือเปล่า
กันไว้ก่อน
<laughs> ครับ
เออนะครับแล้วก็ไปโปรโมทไว้เต็มที่เลยว่า
แต่ ครับ
พี่มานอนที่นี่นะผีไม่มี
เรียบร้อยคนแรก
มานอน กดโดนคนแรกเลย
<laughs> ครับ
หลังจากนั้นคือน่าจะไม่มาทั้งบริษัท
ครับผมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
เออ โรงแรม เออเราเรียกกันว่าโรงแรมเซลล์
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ
ราคาก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับก็เขาเรียกว่าตามสภาพ
ครับ
ตามราคา
ครับเพราะว่าส่วนมากอะเซลล์เขาก็จะเหมาแบบนี้แหละแบบห้าวันสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือตกวันละสามร้อยกว่าบาทมันก็จะถูกหน่อย
อืม อืม อืมอืม ให้มันอยู่ในงบ
ครับ
มันเกินงบไม่ได้ไงเกินงบไอ้ค่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ค่าส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอ่ะไอ้ที่ทำงานมามันก็โดนหักไป
ใช่ครับ เข้าเนื้อ
มันก็เข้าเนื้อสินะฮะสมมุติว่าอ่ะทริปนั้นไปต่างจังหวัดรอบนั้นสิบห้าวันก็ต้องไปหาโรงแรมเพื่อให้นอนสิบห้าวัน
ครับ ครับ
มันก็ต้องเช็คก่อนว่า จะเสี่ยงกับโรงแรมไหนดี ถูกป่ะ
<laughs> เอาจริงๆเซลล์ก็โดนกันแบบนี้เยอะนะ
ก็ใช่หรือไม่ถ้ามันเสี่ยงไม่ได้ก็คือ ที่อื่นอะยังไงมันก็เกินแต่ทางบริษัทอะดีลกับโรงแรมนี้ไว้ได้ราคานี้นะแต่สภาพนี้นะ
ครับ ครับ รับได้ไหม
รับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ไปเจาะออกเอง
อ่าถ้ารับไม่ได้ ก็เขายอมเข้าเนื้อไป
ก็ต้องรับให้ได้
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องอยู่ในวันละสามร้อยห้าสิบอยู่ไงให้ได้ก็มีทางเดียวคือตื่นให้เร็วออกไปทำงานให้เหนื่อยเลย
ใช่ครับ กลับมาหลับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ หาแวะก่อน
แวะดื่มอะไรก่อน
นั่ง เออนั่งอย่าเพิ่งรีบ
<chuckles> ครับ
อ่าสักสามสี่ทุ่ม
ครับ
กลับมาแบบทิ้งตัวหลับเลย
ครับ
น้ำอย่าเพิ่งอาบค่อยอาบตอนเช้า
เพราะว่าถ้าอาบแล้วเดี๋ยวตื่น
อ่ะใช่ใช่ตื่นมาแล้วรีบออกไป
<chuckles> ครับ
ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆเดิมๆสิบห้าวัน
ครับ
โดนวันสุดท้าย
นอนวันสุดท้าย
มันจะเริ่มเพลียแล้วเริ่มว่าวันนี้ไม่อยากกินแล้วเว้ยนั่นแหละ
อาใช่ครับ
จะโดนวันสุดท้าย
สุดท้ายก็โดนอยู่ดี คนจะโดนครับ <chuckles>
เออ
ครับ
นะครับก็เป็นอ่ะเรื่องของโรงแรมเซลล์คุณอ้ำอากาเซ่
ครับผม
นะครับส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com
ครับ
อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็นี่แหละพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก